อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมรายวิชาอิสลามศึกษาเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต วันนี้เรามาเรียนเรื่องนี้กันนะคะ เด็กๆทราบไหมคะทำไมเราจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต เราไปดูกันค่ะ ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นการกระทำความดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรัก เราต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเอง และผู้อื่นทั้งต่อหน้าและลับหลังนะคะ เด็กๆ และความซื่อสัตย์สุจริตยังเป็นสิ่งที่เราต้องกระทำด้วยกาย วาจา และจิตใจ ในทุกเวลาและทุกสถานที่นะคะ และความซื่อสัตย์สุจริต คนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจ และเป็นที่ยอมรับของทุกคนนะคะจำไว้นะคะเด็กๆจำไว้นะคะเด็กๆ คนที่มีความซื่อสัตย์เนี่ยใครๆก็รัก ย่อมเป็นที่รักของทุกคนนะคะ ต่อไปเรามาดูคำสอน หก ประการ จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริต ข้อที่หนึ่งท่านพูดก็จงมีสัจจะ ข้อที่สองเมื่อท่านสัญญา ก็จงรักษาสัญญา ข้อที่สามเมื่อท่านได้รับความไว้วางใจก็จงซื่อสัตย์สุจริต ที่สี่จงรักษาอวัยวะเพศของท่านไม่ผิดประเวณี ข้อที่ห้าจงลดสายตาของท่านไม่มองผู้อื่นอย่างยั่วยุหรือเย่อหยิ่ง และที่หกจงระวังรักษามือของพวกท่านไม่ทำความชั่วทุกประเภทจำไว้นะคะเด็กๆ หกประการนี้เราต้องทำให้ได้นะคะ อินชาอัลลอฮ์นะคะ เราจะได้เป็นชาวสวรรค์นะคะ ถ้าเราทำได้ ไปเราไปดูการ์ตูนเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริตกัน
ลิตเติ้ลไทยมุสลิม ตอนความซื่อสัตย์ ไงไงออฟ เกมต่อสู้ภาคใหม่ออกมาแล้ว
โอ้มีตัวใหม่ๆมาเพียบเลยอยากได้อยากได้
พรุ่งนี้พี่ฟาริดาจะพาเราไปเที่ยวตลาดพอดี เราไปซื้อกันมา
แล้วเกมภาคใหม่เนี่ยแผ่นละเท่าไหร่เหรอ ฮะเก้าร้อยห้าสิบบาท
ฮะเก้าร้อยห้าสิบ
โอ้ยแพงขนาดนั้นน่ะ เราซื้อไม่ไหวหรอก
เฮ้ยเราก็เหมือนกันน่ะ
โอ๊ยเดี๋ยวนะ เราขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเฮ้ย เงิน เฮ้ย ใครทำเงินตกไว้ล่ะเนี่ย ตั้งหนึ่งพันบาทแน่ บอกลุงอาฟานดีกว่า เอ๊ะหรือว่าไม่บอกดีอะถึงบอกลุงอาฟานก็ไม่รู้ว่าเงินใครอยู่ดี เก็บไว้ซื้อแผ่นเกมดีกว่า <laughs>
น่ารักจัง
เอาล่ะเด็กๆเราไปอาบน้ำนอนพักผ่อนได้แล้วนะพรุ่งนี้พี่ฟาริดาจะพาไปตลาด
ครับ พรุ่งนี้เราจะได้เกมใหม่แล้วดีใจจังแต่เอ๊ะเงินนั่นเป็นของใครกันนะหรือว่าจะเป็นของเพื่อนเราแต่เงินเยอะขนาดนั้นไม่มีใครพกหรอกนะหรือว่าจะเป็นของลุงอาฟานอะแต่วันนี้อยู่กับลุงอาฟานทั้งวันไม่เห็นลุงจะพูดอะไรเลยคงไม่ใช่ละมั้งนอนดีกว่า สวัสดีครับลุงอาฟาน
สวัสดีค่ะลุงอาฟาน
สวัสดีเด็กๆรอแป๊บหนึ่งนะพี่ฟาริดากำลังมาสวัสดีครับลุงอัฟฟานเป็นไงบ้างเด็กๆ
อ้าวสวัสดีค่ะครูบัวขา
สวัสดีครับครูบัวขาว
ว
วันนี้ครูขอไปเดินเที่ยวตลาดด้วยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ฟาริดา
พี่ฟาริดา
สวัสดีจ้าเด็กๆ สวัสดีค่ะ ครูบัวขาว
สวัสดีครับคุณฟาริดายินดีที่ได้รู้จักนะครับหนูฟาริดาเป็นอะไรหรือเปล่าหน้าตาไม่สดใสเลย
คือเมื่อวานเนี้ยหลังจากที่เอาเอกสารมาให้ลุงอาฟานตอนขากลับ ไม่รู้ว่าเงินหายไปไหนหนึ่งพันบาทนะคะ หาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ยังไม่เจอเลยค่ะ
เออแบงค์พันใช่ไหมฮะอยู่ที่ผมครับ
อืม
เมื่อวานผมเจอมันตกอยู่ข้างๆโต๊ะนี่แหละครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นของพี่ฟาริดาก็เลยไม่ได้บอกใครนะครับ
อ้าวออมสินทำไมไม่บอกคุณลุงอัฟฟานตั้งแต่เมื่อวานล่ะ
เออผมคิดว่าไม่มีของใครนะครับผมก็เลยจะเก็บเอาไว้เองนะครับ
ไม่ได้นะออมสินไม่ว่าเราจะเก็บเงินหรือของอะไรได้ก็ตามที่ไม่ใช่ของเราต้องบอกผู้ใหญ่ก่อนเสมอเราไม่ควรเก็บเอาไว้เองหากเราเก็บเอาไว้เองก็เท่ากับเราไม่มีความซื่อสัตย์เข้าข่ายเป็นขโมยได้เลยนะถ้าออมสินบอกลุงอัฟฟานตั้งแต่เมื่อวานออมสินจะกลายเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ในสายตาของทุกๆคนและจะได้รับคำชื่นชมด้วยแต่ออมสินมาบอกตอนที่รู้ว่าเป็นของพี่ฟาริดาแบบนี้ใครๆเขาก็คิดว่าออมสินตั้งใจเก็บไว้เองทุกคนจะมองว่าออมสินเป็นคนไม่มีความซื่อสัตย์เข้าใจไหมออมสิน
เข้าใจแล้วครับต่อไปเนี่ยหากผมเก็บเงินหรือว่าของอะไรได้ผมจะบอกผู้ใหญ่ก่อนเลยครับผมขอโทษนะครับพี่ฟาริดา
ไม่เป็นไรจ้าออมสินเข้าใจก็ดีแล้ว
เอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปตลาดกันเลยว่าว่าแต่ตลาดไปทางไหนเหรอครับ
ดูการ์ตูนเสร็จแล้วอย่าลืมทำใบงานคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ